ดังไฟทำกับข้าวเจ้า แลงแล้ว แลงแล้ว แลงนี้จะทำเมนูลาบปลาเจ้า อันนี้ขอดเกล็ดไว้แล้วก็แจ่น้ำข้าวหมวกไว้ก่อน
เอาละเจ้า ต่อไปก็จะเป็นการแล่ปลาเจ้า เราจะแล่เอาแต่เนื้อนะเจ้า แล่เอาแต่เนื้อปลา เพราะปลามันตัวใหญ่เนาะ มันตัวใหญ่ก้างใหญ่ มันจะลาบบ่ละเอียดเจ้า เพราะฉะนั้นจะแล่เอาแต่เนื้อปลา ลุ้นเจ้า ลุ้นลุ้นลุ้น มีดบ่คมเจ้า ลุ้นลุ้นลุ้นมาแล่ปลากันเจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะเจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ยินดีต้อนรับทุกๆคนเจ้า วันนี้มาดูกานดาจะทำลาบปลาเน้อเจ้า
โอ้ยเนาะ
แบบบ้านกานดาเลยเน้อเจ้าเน้อ แล้วเจ้าก็จะแล่แล่เจ้า
เหมือนบอกโอ้
แล่แต่เนื้อเนาะ แล่แต่เนื้อแบบเนี้ยเจ้า
มันหูแท้
โอ้ยปลายังไม่ตายเจ้า
ๆมันหูแท้ๆนี่
นิ่นอยู่ แล่ยากเพราะว่ามีดบ่คม แล่ยากมาก
มันเหลืองมันเหลือง
ลุ้นลุ้นลุ้นทุกคนมาลุ้นกันเจ้า กว่าจะแล่ได้ มันสุดยอดมะกุ้ยตีด มีดบ่คม
เจ้าที่เปลี่ยนน้ำก็ได้ปะเปลี่ยนกับปูก็ได้ น้ำปลาเปลี่ยนกัน
ไม่ได้เปลี่ยน มันเหลี่ยมมันมากินยังไง
โอเคได้แล้วก็ โอ้โอ้โอ้ดิน
แหล่เอาแต่เนื้อแหล่เอาแต่เนื้อ
โอ้
ใส่จะใครใส่ไปเลยกันไหม
รอพี่ก่อน โอ้ยเดี๋ยวไป โอเคก่อน ข้าวที่นี่
ค่ะจะใส่นี่กันไหม เออเรื่องมาเสียไฟกันเถอะ เสียไฟกัน
เดี๋ยวหาได้จะดูให้เขาตามเลย
ก็ทำให้มั้ง มันไม่อย่างโคตรมันไปคนเดียวมันไม่ได้กัน อย่างก็ต้องไปส่งไปส่งตลอด ไงล่ะไปแถวไหนแถวไหนยังไปได้
ไม่ยอมไม่ยอมเลย
ไปไหนมาไหนก็บอกซื่อๆตรงๆอย่าไปว่าจุไปท่านไปนี่
เอ้าผมส่งข้อตัง
ไปแอวก็ว่าไปแอวจะไปไหนก็ว่าไปไหน
เที่ยวไง
ไปก็ไปไปมาค่ำมามืด รีบไปรีบมา แรงอันตรายขี่รถ ช่วงหัวค่ำนะ แบบที่ว่าตัดวัดตัวตัดชุดอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้วัดแล้วเนี่ยได้หาอัน
จะใส่ตามเขาเหรอ
ตัดอย่างนั้นนะตัดชุดอย่างนั้นนะสูตรกะ
บอกเลี้ยง
นี่คือส่วนก้างที่เลาะออก ก็จะเอามาต้มทำเป็นน้ำซุปเจ้า น้ำซุปแล้วก็จะเอาน้ำนี่ไปทำคลุกกับลาบปลาเจ้า
ลงไป
ใส่หัวหอมด้วย ใส่ข้าวคั่วใส่หัวหอม
ชุกเหรอปลา ชุกแล้วปูตายไม่พอ
มันไม่ได้จะได้ลวกเฉลียม มันมาตั้งเหว ฮะ มันมาตั้งเหวกะ
มีทอดปลาด้วยเจ้า นี่จะทอดปลาด้วยเจ้า ไฟลุกแรงมาก ปลาทอด แล้วละเจ้าเมนู คั่วปู อันนี้เสลียมลวก แล้วก็มีลาบปลา มีต้มปลาตำเต้าแหม ปลาทอด ผักข้าว นี่ กินข้าวหลายคน ดู โอ้ หมูนักหมูหลาย แล้วเจ้า กินข้าวกันเน้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย